ได้ปรึกษาหารือกันว่า ถ้าหากจะสนองต่อนโยบาย ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการจตุรนต์ฉายแสง ในข้อสี่ที่จะเพิ่มจำนวนนักเรียนที่ไปเรียนต่อสายอาชีวะให้เป็น ห้าสิบเอ็ด ต่อสายสามัญ สี่สิบเก้า ถ้าจะทำกันจริงๆโดยที่ปล่อยบอกว่าเป็นนโยบายแล้วต่างคนต่างทำ คงจะไม่ประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นทั้งสองท่านรวมทั้งทีมงานก็มาปรึกษาหารือกันว่าถ้าจะทำให้ประสบความสำเร็จจริงๆควรจะทำอย่างไร ซึ่งขณะนี้แนวคิดก็ได้ตกผลึกแล้ว ได้แนวคิดมาห้ากระบวนทัศน์อย่างที่ท่านดรอรรถพลตรึกตรองได้บอกไปสักครู่ว่าถ้าจะทำจริงๆมันต้องเกิดโดยพื้นฐานการคิดอย่างเงี้ยแล้วจะประสบความสำเร็จผมก็คาดหวังว่า ชุมแพโมเดลจะเป็นอีกโมเดลหนึ่งรูปแบบหนึ่งในการที่จะนำไปสู่การเป็นต้นแบบ ของสำนักงานเขตพื้นที่และสถาบันอาชีวะทั้งหลายจะได้ร่วมกันจัด ในอีกเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด ในอีกสองร้อยยี่สิบห้าเขตซึ่งนับรวมทั้งเขตประถมศึกษาและเขตมัธยมศึกษา
ขอโทษผลการดำเนินการที่คาดว่าที่จะต่อยอดได้
สิ่งที่ ผลที่จะเกิดขึ้นที่เห็นชัดที่สุดก็ต้องดูว่าจะมีนักเรียนที่จบม สาม เดินเข้าสู่เส้นทางสายอาชีพของอาชีวศึกษาเนี่ย มีจำนวนเพิ่มขึ้นสักเท่าไหร่ ถ้าเพิ่มขึ้นสูงก็แสดงว่า ภารกิจนี้ประสบความสำเร็จ แต่ในขณะเดียวกันสิ่งหนึ่งที่ผมอยากเห็นความกระเพื่อม นั่นหมายถึงว่าที่อื่นเขตอื่นจังหวัดอื่นซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบเป็นผู้บริหารระดับเขตระดับสถาบันเหมือนกันระดับวิทยาลัยเหมือนกันเนี่ย น่าจะได้นำไปสู่การคิดและก็ทำงานร่วมกัน นั่นคือการจุดประกายและเกิดการกระเพื่อม แต่ผลตรงที่สุดก็คือต้องรอดูว่าเด็กที่ท่านดรอรรถพลสำรวจไว้ในเขตห้า ขอนแก่นเขตห้าเนี่ยจบม สามกี่คนจะเดินเข้าสู่สายอาชีพกี่คนอันนี้เห็นผลง่ายๆในระยะต้นหลังจากที่ไปสำรวจไว้แล้วรอบหนึ่งถ้าหลังจากวันที่ยี่สิบอาจจะต้องสำรวจใหม่อีกครั้งว่า ปรับเพิ่มไหมอันนี้คือผลตรงแต่ผลกระเพื่อมคือส่งผลต่อสถาบันอื่นเขตพื้นที่อื่น
การปรับเปลี่ยนทัศนคติของผู้ปกครองที่จะให้เข้ามาสนใจเรียนทางด้านอาชีวะเพิ่มขึ้นท่านมีแนวทาง
ผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มากในเรื่องของค่านิยม กับเรื่องของความเป็นค่านิยมของประชาชนเนี่ยต้องใช้เวลาพอสมควรในการแก้ แต่อย่างน้อยสุดสิ่งที่เราพยายามทำกันอยู่ทุกวันก็จะทำให้ ประชาชนได้เกิดความ ประจักษ์ชัดแจ้งว่าการที่ส่งลูกไปเรียนปริญญาตรีแล้วตกงานเนี่ยกับการที่ให้ลูกเราเป็นผู้ใหญ่ จากการที่จบอาชีวะและทำงานไปด้วย แล้วเขาย้อนกลับไปเรียนอีกเมื่อไหร่ก็เป็นเรื่องของต่อ สิ่งเหล่านี้มันมันจะต้องค่อยๆปรับแต่ทุกคนต้องช่วยกันช่วยกันชี้ ช่วยกันเหมือนกับที่เราเคยต่อสู้กับค่านิยมที่ เป็นค่านิยมล้าหลังของประเทศมาหลายๆเรื่องและขณะนี้ก็ประสบความสำเร็จดีขึ้นดีขึ้นในหลายๆเรื่อง ต้องต้องใช้ความพยายามและความร่วมมือจากทุกภาคส่วน
ปัญหาที่คนไม่เรียนอาชีวะก็เพราะว่าเกิดมีการตีกันหรืออะไรบ่อยๆเนี่ยครับอันนี้เราจะแก้ไขปัญหาไงครับ
ตีกัน ผมผมมีความเชื่อว่าในระดับภูมิภาค ที่ผมย้ายไปอยู่ไปมาทั่วประเทศเนี่ยทั้งใต้เหนืออีสานกลางไปอยู่มาหมดแล้วเนี่ย ในปัญหาเหล่านี้ในภูมิภาคไม่ค่อยเกิด ไอ้ที่มันเกิดจริงๆคือในกรุงเทพ ในส่วนกลาง แล้วก็ มั่นใจกับระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนของทั้ง สำนักงานเขตเองโรงเรียนเองและวิทยาลัยการอาชีพวิทยาลัยอาชีวะวิทยาลัยเทคนิคทั้งหลายที่อยู่ในส่วนภูมิภาคว่าเขามีวิธีการที่จะดูแลเด็กๆเหล่านี้ได้ แล้วก็คิดว่า ผู้ปกครองทั้งหลายก็น่าจะมั่นใจในระบบการดูแล เด็กในระดับภูมิภาคแต่ในกรุงเทพต้องให้กรุงเทพเขาแก้ตรงนั้นมันอยู่ใกล้กระทรวงแล้วไอ้พวกที่อยู่สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้ช่วยกันแก้ นะครับผมคิดว่าไม่ลุกลามมาข้างนอกเท่าที่เป็นข่าวอยู่ปัจจุบันครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณ